สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ วันนี้เป็นเรื่องผีอีกแล้ว เราเกริ่นไว้ก่อน ด้วยความที่หลายๆคนน่าจะรู้อยู่ว่าเราชอบฟัง The Ghost Radio หรือว่ารายการผีที่รันไปตามๆอัลกอริทึม ทำให้เวลาที่เราสงสัยอะไร เรื่องผีมักจะเป็นเรื่องต้นๆที่เราสงสัยเสมอ เรื่องผีที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องผีที่เป็นความเชื่อของทางล้านนาเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีปู่ย่า เรื่องมีอยู่ว่า จริงๆแล้วที่มาของคำว่าผีปู่ย่า มาจากคนล้านนาส่วนใหญ่มักพูดว่า อี้ปู่ อี้ย่า อี้ป้อ อี้แม่ ดังนั้นจึงมีเพียงคำว่าผีปู่ย่า เพราะคนล้านนาไม่มีคำว่าตายายค่ะ จึงไม่มีคำว่าผีตายาย แม้ในชีวิตจริงจะมีตายายในภาษาอื่นก็ตาม นอกจากนี้บางท้องถิ่นยังเรียกคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายว่า ป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย คือไม่ว่าจะเป็นคุณปู่หรือคุณตา ก็จะเรียกเหมือนกันว่า ป้ออุ๊ย ส่วนคุณย่าหรือคุณยาย ก็จะเรียกเหมือนกันว่า แม่อุ๊ย บางท้องถิ่นเรียกคุณตาคุณยายว่า ป้อหลวงแม่หลวงก็ยังมีนะคะ ขอวกกลับเข้ามาที่ตำนานของผีปู่ผีย่านะคะ ตำนานที่พอค้นหาได้และพอมีหลักฐานให้ค้นคว้าก็คือคำว่า ตำนานผีปู่แสะย่าแสะ ที่ดอยคำหลงหรือดงหลวงบางครั้งจะเรียกกันว่า ผีปู่ย่าดอยคำ ในเมืองเชียงใหม่ปัจจุบันได้กล่าวมาว่า คนเราต้องการความอบอุ่นทางใจ ต้องการมีกำลังใจในการดำรงชีวิตประจำวัน บวกกับมีความอาลัยอาวรณ์ญาติที่เสียไปแล้ว จึงมีการปรุงแต่งผีปู่ย่าขึ้นมา เชื่อกันว่าผีปู่ย่าที่แท้จริงแล้วจะเป็นบรรพบุรุษของเราที่คุ้มครองญาติของเรา แล้วก็นับถือกันมารุ่นต่อรุ่น โดยมีเครื่องสักการะคือ สวยดอกไม้ สวยดอกไม้ในที่นี้เป็นคำภาษาท้องถิ่นทางภาคเหนือ แปลว่า กรวยดอกไม้ จำนวนสวยดอกไม้ขึ้นอยู่กับแต่ละตระกูลจะกำหนด แต่เท่าที่ทราบมา มักจะถือเอาเงินจำนวนค่าผีมากำหนดค่ะ เช่น ตระกูลนี้มีค่าผี สามสิบสอง แถบ เขาก็จะเอาสวยดอกไม้จำนวน สามสิบสอง สวยเป็นต้น นอกจากบูชาด้วยสวยดอกไม้แล้ว ยังมีธูป เทียน ต้นดอก ต้นเทียน หมากพลู เครื่องประดับตกแต่ง ตามแต่ผู้คนจะกำหนดกัน แต่ที่แน่ๆ การกำหนดที่อยู่ของผีปู่ย่าจะต้องมีสองแห่งดังนี้ คือ หนึ่ง หิ้งผีปู่ย่า ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องนอนหลวงหรือว่าห้องนอนใหญ่ของบ้านนะคะ นอกจากนี้ยังจะต้องทำหอผีปู่ย่าไว้ในเรือนรั้วบ้านอีกด้วย เพื่อเป็นสถานที่ให้บรรดาญาติที่มาได้ร่วมสักการะบูชาไหว้พร้อมๆกันค่ะ การสืบทอดผีปู่ย่าจะขึ้นอยู่กับสตรีเท่านั้น หากบุตรีคนโตเสียชีวิตก็ต้องมอบให้บุตรีคนรองลงมาเป็นขั้นตอน หากในครอบครัวไม่มีบุตรีเลย ก็จะต้องพิจารณาว่าบ้านใดเรือนใดของเครือญาติใดมีสตรีที่มีความอาวุโสสูงสุด ก็จะต้องย้ายหิ้งผีปู่ย่าไปให้บ้านนั้นไว้เป็นผู้ดูแล ส่วนการบูชาต่างๆ ก็ทำตามประเพณีดั้งเดิมเลยค่ะ คือต้องสร้างหอผีปู่ย่าไว้ให้อยู่คงเดิม ขณะเดียวกันญาติๆที่เป็นบริวารก็ต้องสร้างหอผีปู่ย่าไว้ที่บริเวณบ้านตนด้วย เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เพียงแต่ไม่มีหิ้งผีปู่ย่าเหมือนเรือนแรกหรือว่าเรือนหลักที่เป็นที่สักการะนะคะ และถ้าหากบ้านเรือนใดมีคนเข้ามาอยู่ในครัวเรือนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นลูกบ่าว ลูกจาย ลูกหญิง หรือลูกไป ในที่นี้เราหมายถึงมีลูกชาย ลูกสาวเพิ่มเติม หรือว่ามีลูกเขย หรือลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้าน ก็จะต้องทำพิธีบอกกล่าวผีปู่ย่า ให้ผีปู่ย่ารับทราบด้วยค่ะ เพราะนั่นถือว่าเป็นความผูกพันในเครือญาติที่จะมีผีปู่ย่าเดียวกัน เวลาที่เลี้ยงผีปู่ย่าประจำปี มักจะกระทำกันในเดือนเจ็ด เรื่อยไปจนเดือนเก้าเหนือ เดือนเหนือในที่นี้ เดือนเจ็ดจะหมายถึงเดือนเมษายน ส่วนเดือนเก้าจะหมายถึงเดือนมิถุนายน แล้วแต่สะดวกช่วงใดช่วงหนึ่งค่ะ ตามที่เรากล่าวไปข้างต้นทั้งหมดเลย ผีปู่ย่าจริงๆแล้วก็คือผีบรรพบุรุษ ซึ่งไม่ใช่แค่ชาวล้านนานะคะ ที่จะมีการเลี้ยงผีปู่ย่า เราว่าในทางคนจีนที่จะมีพิธีการไหว้ตรุษจีน ก็ถือว่าเป็นการเซ่นแล้วก็เป็นการทำความเคารพต่อบรรพบุรุษอย่างหนึ่งเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นความเชื่อของผีปู่ย่าก็เริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลาแล้วก็ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เรื่องของผีปู่ย่าที่เราเอามาในวันนี้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description เหมือนเดิม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บดังกล่าวนะคะ